สวัสดีชาว Yggdra Chronicle ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test ประสิทธิภาพของตี้ดอทกันนะครับผมซึ่งตี้ดอทเนี่ยแอดเพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่นานนี้เองเนาะเพราะว่ามันมีตู้ rate up ของซานเดียมานะครับตอนแรกเนี่ยมีแค่ดาโกดิก้าก็เลยยังไม่เล่นก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวของแอดเนี่ยไม่มีซานเดียเนาะตอนนี้เนี่ยมีครบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เผอิญนะครับผมตัวของบอสชมรมมาพอดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ test กันดูว่าตี้ดอทเนี่ย เป็นยังไงนะครับเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครตี้ดอทของแอดกันก่อนครับผม อ่ะเรามาอยู่กันที่ตัวละครของซานเดรียนะครับซานเดรียของแอดเนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับที่เจ็ดครับ อ่าพวกดาวอะไรเนี่ยยังไม่ได้อัพก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเลเวลห้าสิบห้านะครับ skill เนี่ยก็เป็นเลเวลห้าสิบห้าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เลื่อนเป็นขั้นห้าดาวนะครับก็เลยยังไม่สามารถอัพเลเวลของ skill ติดตัวได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของมิมิกนะครับสำหรับตัวของคู่หู อ่ะตัวต่อไปครับดราโกนิก้าครับดราโกนิก้าที่เอาไปลงเนี่ยจะเป็นเลเวลห้าสิบสี่ซึ่งของใส่ก็เป็นระดับที่เจ็ดเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังทำไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตัวของ skill เนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าสิบสี่นะครับคู่หูที่เอาไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟอร์ดแพนเทอร์นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวเหมือนกันครับยังไม่ถึงห้าดาวเนาะ อ่ะตัวละครต่อไปที่เอาเข้าไปก็คือตัวของยูเรียซึ่งระดับของใส่เนี่ยอยู่ที่เจ็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็ skill เนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าสิบห้าครับตัวของยูเรียแอดเนี่ยห้าดาวแล้วนะครับก็เลยสามารถอัพเลเวล skill ติดตัวได้นะครับแล้วก็คู่หูที่เอาไปเนี่ยก็คือตัวของเลเปียนะครับ อ่ะตัวต่อไปของเราครับก็คือตัวของมารูรุนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะเดี๋ยวไม่ใส่แทงเดี๋ยวตายกันยกตี้นะครับผม ซึ่งระดับอุปกรณ์เนี่ยอยู่ระดับที่เจ็ดนะครับเลเวลห้าสิบสี่ครับแล้วก็เลเวล skill เนี่ยก็คือห้าสิบสี่เหมือนกันนะครับยังเป็นตัวละครสามดาวอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ทำเพิ่มเลยนะครับแล้วก็ตัวของ คู่หูเนี่ยพาน้องจิ้งจอกไปนะครับ อ่ะแล้วตัวละครสุดท้ายที่เอาไปครับนั่นก็คือตัวของมิโคโตะนะครับผมตัวนี้จะเป็น healer เนาะซึ่งอยู่ในระดับสี่ดาวเหมือนกันนะที่แอดเอาไปนะครับผมแล้วก็เอาแล้วก็คู่หูเนี่ยจะเป็นตัวของผีเสื้อนะครับอุปกรณ์อยู่ในระดับที่เจ็ดนะครับผม skill เนี่ยอยู่ที่ระดับสี่สิบหกนะครับพอดีเอเลสมันหมดนะครับผมก็เลยอัพไปได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวบอสชมรมเนี่ยแอดขอลงระดับง่ายก่อนนะครับเดี๋ยวไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันทำ damage ได้แค่ไหนนะครับผม
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
研究の糧になってください。
えい。
力を。
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ。
スライム爆弾です。
研究の糧になってください。どうですか？
終わりだ。旋回一式。
行きます。やっ。トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。感謝せい。お主ら行くぞ。甘露天
旋回一式。
研究の糧になってください。
スライム爆弾です。
気を抜くな。これが復讐のために磨いた我が力。くらえ。
魔女の力をお見せしましょう。
スライム爆弾です。
どうだ。見ろ、これが母なる海の力だ。無駄だ。
無駄ですよ。
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
魔女の力をお見せしましょう。
スライム爆弾です。
無駄ですよ。
โอเคก็หลังจากที่ ลงไปให้ดูแล้วนะครับ ตัวของตี้ดอทอ่ะจริงๆเนี่ยเงินบุเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับ ทีมที่แนะนำอ่ะคือทีมกายภาพด้วยซ้ำแต่ว่าตัวของซานเดรียเนี่ยแล้วก็พวกดาโกนิก้าเนี่ยมันจะเปลี่ยน damage ให้กลายเป็นเวทมนต์นะครับ ซึ่งเราพึ่ง damage DoT ล้วนๆเลยทุกคนเมื่อกี้เออค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับทำ damage ไปถึง สองแสน กว่า เรียกได้ว่าชุดเดียวเนี่ยคือแบบบอสระดับง่ายนี่หายไปเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบอสมันเปลี่ยนระดับไปเนี่ยก็อาจจะเก่งกว่านี้อีกนะครับ แต่แอดมองว่า damage ของตัวซานเดรียเนี่ยค่อนข้างทำได้สูงมากเลยเดียวนะสำหรับตัวของ บอสชมรมนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตีแรงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวละคร support ของเราไม่กางโล่ไวๆ ไม่ฮิวทันเนี่ยรับรองเลยว่าน่าจะร่วงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็นะใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ลงมาได้ครับ ใครใช้ตัวละครตัวไหนผ่าน ตัวของบอสชมรมคอมเมนต์ลงมาได้เช่นกันนะผมอ่าแล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกม Yggdra Chronicle เนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปของเรานะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับผม บ๊ายบายทุกคน